เด่นกว่าใคร ฟาวเลอร์เลือก2แข้งไทยประทับใจที่สุด อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลเลือก2แข้งไทยที่ประทับใจที่สุด หลังเคยค้าแข้งกับกิเลนผยองในช่วงปี 2011 ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ อดีตกองหน้าชื่อดังลิเวอร์พูล เลือกธีรศิลป์ แดงดา และดัสกรทองเหลา เป็น2นักเตะไทยที่ประทับใจที่สุด โดยเฉพาะมุ้ยที่ถือเป็นกองหน้าครบเครื่องมากที่สุดคนหนึ่ง อดีตกองหน้าหงส์แดงวัย 45 ปี เคยย้ายมาค้าแข้งที่ไทยกับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด เมื่อช่วงฤดูกาล 2011 นอกจากนี้ยังมีโอกาสรับบทเป็นกุนซือของทีมด้วย ในช่วงท้ายซีซั่น ฟาวเลอร์ถูกมาริโอ ยูรอฟสกี้เชิญมาพูดคุยผ่านอินสตาแกรมก่อนถูกถามว่าใครคือนักเตะไทยที่ทำให้ประทับใจมากที่สุด ซึ่งเดอะก็อดตอบว่า ผมคิดว่าไทยลีกเป็นลีกที่เล่นกันด้วยเทคนิคสูงมากๆ บางครั้งนักเตะที่โดดเด่นคือนักเตะที่รู้ว่าต้องวิ่งเมื่อไหร่ ต้องส่งบอลตอนไหน ต้องส่งให้ถูกจังหวะ ผมคิดว่านักเตะต้องเรียนรู้ให้ได้มากกว่านี้ ตอนที่ผมอยู่ Muangthong มีนักเตะ2คนที่โดดเด่นกว่าใคร นั่นคือดัสกรทองเหลา กับมุ้ยธีรศิลป์ แดงดา เขาสองคนคือนักเตะที่ยอดเยี่ยม แน่นอนว่ามุ้ยเป็นสุดยอดดาวยิง แฟนบอลรักเขา เขาสามารถทำอะไรก็ได้ในสนาม เมื่อเขาต้องการ ทำประตูสำคัญมากมาย เขากล้าหาญ โหม่งได้ดี ยิงได้ดีทั้งสองเท้า ผมไม่ประหลาดใจเลยนะ กับอาชีพการค้าแข้งที่ไปได้สวยของเขา ได้มีประสบการณ์ในการไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่น ซึ่งเขาก็กำลังค้าแข้งอยู่ที่นั่น ไม่ใช่แค่ทำประตู เขายังมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม ลูกฟรีคิก ซึ่งโดยรวมเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมาก ฟาวเลอร์กล่าวทิ้งท้าย สำหรับร็อบบี้ ฟาวเลอร์ ลงเล่นให้กับ เอสซีจี เมืองทอง 20 นัด รวมทุกรายการ ทำไปทั้งหมด 4 ประตู